ใกล้มากแล้วจริงๆครับกับหนังประจำชาติของโลกใบนี้ก็ได้มั้งครับ คือคิดว่าใช้คำนี้ก็อาจจะได้สำหรับซีรีส์ Fast and Furious เป็นหนังที่พุ่งแรงไม่สนคำวิจารณ์ ไม่สนว่าจะต้องชนกับใคร กวาดรายได้มากมายมหาศาลทุกครั้งที่เข้าฉายครับ ถ้านับรวมทั้ง สิบ ภาคเนี่ย รวม Hobbs and Shaw แล้ว จะมีรายได้มากถึง หกพันหกร้อย กว่าล้านเหรียญเลยนะครับ มหาศาลไหมล่ะครับ นี่คือแฟรนไชส์หนังที่มีรายได้มากเป็นอันดับที่ แปด ของโลก เหนือกว่า X-Men เหนือกว่าฝั่ง ดี ซี หรือว่าจักรวาล Middle Earth ของพวก The Lord of the Rings ซะอีกครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ พี่แกเนี่ยขยันทำไม่เลิกซะขนาดนี้ อารมณ์ประมาณว่ากูไม่เลิก เลิกแล้วจะเอาอะไรกิน แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยกระแสของ Fast ก็เริ่ม drop ลงไปบ้างแล้ว ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่เป็นแบบนั้นจริงๆ Fast เก้าเนี่ยเป็นภาคที่ทำรายได้น้อยที่สุดนับตั้งแต่ภาคที่ หก มาเลยครับ น้อยกว่า spin-off อย่าง Hobbs and Shaw ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่นับรายได้ มันก็ยังมีข่าวลือในแง่ลบด้านต่างๆ นานามากมายครับ ปัญหาดราม่าระหว่างนักแสดง หรือระหว่างนักแสดงกับผู้เขียนบท ความไม่ลงรอยกันต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยมันเห็นชัดเลยนะครับใน Fast เก้า หลายๆคนที่เห็นช่องเรารีวิวเรื่องนี้ไปบอกว่าผมอคติ เป็นคนที่ไม่ชอบดู Fast อยู่แล้วหรือเปล่า ขอปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะครับ Fast เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่ทำให้ผมเนี่ยชอบภาพยนตร์เลยต่างหาก ผม enjoy กับมันทุกภาคครับ ยกเว้นไอ้ Fast เก้านี่แหละ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับ ทันทีที่ได้ดูตัวอย่างของ Fast and Furious X หรือว่าภาคที่ สิบ เนี่ย ผมรู้สึกว่านี่แหละครับ Fast ที่ใช่เนี่ยมันกลับมาแล้ว มันโชว์กลิ่นอายแล้วก็เสน่ห์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราหลงรักซีรีส์นี้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันว่ามันมีอะไรบ้าง เป็นความรู้สึกส่วนตัวก่อนหนังจะเข้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมต่าง ๆ ที่หามาได้ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนอย่าง Opuff ครับ ถ้าเกิดว่าระหว่างดูหนังแล้วหิวขึ้นมาวันนี้เราขอแนะนำ Opuff ครับ กลับมาพร้อมกับรสและรูปแบบใหม่ครับ ถ้วยขนาดพอดีคำเปิดมาเจอซีเรียลที่ราดด้วยครีมช็อกโกแลตเข้มข้น กรอบ หวาน มัน กินเปล่าๆหรือว่ากินพร้อมนมก็ได้เหมือนกันนะครับ มี สองรสให้เลือกครับ double chocolate ที่ทั้งซีเรียลและครีมเป็นรสชาติช็อกโกแลต ถูกใจสาย dark แน่นอนครับ อีกอันเป็น double สตรอเบอรี่ครับ ใครที่ชอบหวานเปรี้ยวอันนี้ถูกใจแน่นอนครับ หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ ราคาเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นด้วย พิเศษครับเมื่อซื้อสินค้า Opuff ครบ สามร้อย บาท สามารถส่งสลิป เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์ หรือว่า เซเว่น Delivery มาได้ที่เพจ Opuff ครับ เพื่อแลกของพรีเมียมได้ฟรีๆเลยครับ ป้ายยาแล้วก็อย่าลืมลองซื้อมาทานกันนะครับ กับ Opuff ครับ ภาคสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดมาพร้อมกับทุนสร้างมโหฬาร ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับ Fast ภาคนี้กันก่อนนะครับ ข้อมูลที่บอกก่อนหน้าเนี่ยนี่คือฉบับจบของ Fast and Furious แล้วแหละครับ แต่ตัวหนังเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลาย part ทีแรกก็เข้าใจว่าเป็น สอง part แบบ The Hunger Game หรือว่า Harry Potter ภาค เจ็ด แต่ว่าไม่ใช่ครับ วินดีเซลเนี่ยออกมาทวิตว่า Fast and Furious X จะมีทั้งหมด สาม part ครับ ผมเนี่ยไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย นี่มันยังเรียกว่า part ได้อีกเหรอ คือหนังที่มีไตรภาคแถมเป็นหนังที่มีมาแล้ว เก้า ภาค คือ what the fuck is this shit กันเลยทีเดียวครับ เรื่องที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือ Fast X ครับเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ใช้ทุนสร้างมากที่สุดในวงการสูงถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐครับ มากกว่าภาคก่อนๆ ถ้าถามว่ามากแค่ไหนเนี่ย ต้องบอกว่านี่เป็นทุนสร้างระดับเดียวกันกับที่ใช้สร้าง Avenger Endgame นั่นเลยนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังว่ามันจะอลังการขั้นปฏิวัติอะไรขนาดนั้น ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเบื้องหลังต้นทุนมหาศาลขนาดนี้ก็มาจากบรรดานักแสดงด้วยนะครับ วินดีเซลแล้วก็ Family เนี่ยที่เล่นกันมาหลายต่อหลายภาคแล้ว ค่าตัวจะ up ขึ้นไปมากขนาดไหน ยังมีเจสันโมโมอา บีราสัน เจสันสเตแทม จอห์นซีนา ชาลิสเทอรอน พวกนี้เนี่ยไม่ได้มารับเชิญแล้วก็ไปครับ แต่ว่ามาเป็นตัวหลักของหนังซะด้วย ซึ่งผมคิดว่าค่าตัวก็คงจะไม่ถูกอยู่แล้วแหละครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่า Fast and Furious X จะเป็นภาคที่อลังการที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาอย่างแน่นอนครับ ต่อมาตัวอย่างเนี่ยบอกอะไรเราบ้าง ตอนที่ผมดูตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาของ Fast X ผมจำความรู้สึกได้ว่าตัวเองขนลุกครับ ปกติซีรีส์ Fast เนี่ยจะต้องทำตัวอย่างที่เน้นขายของโชว์ไม้เด็ดมาโดยตลอด แต่ภาคนี้เนี่ยดูแนวจริงจังหนักอึ้งมาด้วยประเด็นครับ อดีตจะหวนคืนมา ซึ่งด้วยความที่มันยาวเป็น สิบ สิบภาคของ Fast คงจะไม่มีประเด็นไหนเนี่ยเหมาะสมไปมากกว่านี้แล้วครับ เอ่อไออดีตแบบภาคเก้าที่อยู่ๆก็มีน้องชายจาก nowhere โผล่มาเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยอยากจะนับเท่าไหร่ครับ อดีตที่เคยเกิดขึ้นจริงๆ มีที่มาที่ไปตัวร้ายใหม่อย่างดันเต้ครับที่แสดงโดยเจสันโมโมอาเนี่ย big boss ของภาคนี้ดูจะมีความแค้นกับดอมอย่างลึกซึ้งครับ เขาดูเหมือนจะเป็นตัวละครที่โดนลูกหลงจากความระห่ำของดอม เอารถลากคอนเทนเนอร์ในภาคที่ ห้า นั่นแหละครับ เขาเนี่ยจะกลับมาแก้แค้นในภาคนี้ แค่ setting ก็อาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไร แต่ว่ามันก็เข้ากับหนังดีครับ ดอมที่เหยียบเท้าชาวบ้านมาตลอด มันก็ต้องมีศัตรูแบบนี้บ้างสิ แบบแค้นฝังหุ่น รอจังหวะมานาน ที่สำคัญเลยก็คือ character ครับ ดันเต้ไม่ใช่ตัวร้ายมาดสุขุมนุ่มลึก คือตัวร้ายแบบนี้มันก็ดีแหละ แต่พอมาเจอกับดอมที่นิ่งๆอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นกรณีเดียวกันกับภาคเก้าครับ นิ่งชนนิ่ง เวลาอยู่ซีนเดียวกันมันก็เลยเฉื่อยยังไงชอบกล ดันเต้เนี่ยดูมีอารมณ์ขันครับ มีความตลกร้ายอยู่ในตัว อาจจะคล้ายๆกับชอในสมัยแรกๆ ช่วงภาคที่ เจ็ด นั่นแหละ ตัวละครนี้ดูมีความ madness คุ้มดีคุ้มร้ายอยู่ในตัวครับ เป็นตัวละครที่ดูอันตรายเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่ใช่มืออาชีพแบบพวกฮอปแอนด์ชออะไรประมาณนั้น ผมชอบประโยคในฉากก่อนจะแข่งรถมากๆ ครอบครัวใหญ่ก็ปวดหัวอย่างนี้นี่แหละ มันยากนะ ที่จะต้องเลือกว่าจะช่วยใครบ้าง มันตรงเป๊ะเข้าประเด็นเลยนะครับ พูดแบบนี้เนี่ยเอาจุดแข็งของดอมมาทุบ เจอเข้าไปแบบนี้ก็ต้องมีหวั่นไหวแน่นอนครับ แต่ว่ามันก็มีจุดที่ผมแอบสงสัยอยู่เล็กๆครับ อดีตที่หวนกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่ดันเต้หรือเปล่า หรือตัวร้ายอีกตัวหนึ่งอย่างไซเฟอร์ครับ ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือตัวละครใหม่อย่างเทสที่แสดงโดยบีลาสัน หลายๆคนอาจจะเอ๊ะว่านี่มันตัวละครหน้าใหม่เลยไม่ใช่หรอ ซึ่งก็ใช่ครับ แต่ผมก็กำลังสงสัยครับว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครเก่าแก่สักตัว ดูจากประโยคที่เธอพูดกับดอมครับ เขาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเอาคืน เธอดูเหมือนจะรู้จักทั้งดอมและดันเต้ดี คำถามคือเธอเป็นใครกันล่ะ ถ้าเราดูจุดเริ่มต้นของความแค้นระหว่างคู่นี้ ยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่อยู่ในฉากด้วยครับ ก็คือไบรอัน แต่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ให้แก้แค้นแล้ว มันจะเป็นไปได้ไหมว่าตัวละครของเทสเนี่ยเป็นตัวละครที่สืบทอดแล้วก็มีความเชื่อมโยงบางอย่างกับไบรอันผู้ล่วงลับครับ อันนี้แค่ลองเดาเล่นๆกันนะครับ ต่อมาครับฮานและเด็กคาร์ดกำลังทำอะไร ใน trailer เนี่ยยังเห็นฉากที่ฮานเข้าไปคุยกับอดีตมือสังหารคนนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะจับคู่กันครับเพื่อออกทำภารกิจหรือตามหาอะไรบางอย่างอยู่ ดูจากฉากแล้วทั้งคู่น่าจะอยู่กันคนละที่กับพวกของดอมครับ เลยเป็นไปได้ว่า Fast X อาจจะมาแบบสองเส้นเรื่อง ฝั่งหนึ่งดอมฟัดกับดันเต้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นฮานและเด็กคาร์ดดูเหมือนว่าเขาต้องการจะตามหาอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นสิ่งของหรือว่าอาจจะเป็นคนครับ ถ้าของเนี่ยก็เดายากเลยครับ มันจะเป็นอะไรก็ได้ อาวุธมหาปลัยลับขนาดไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนล่ะ ก็น่าคิดนะครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาขนาดนี้ ตัวละครที่เหมือนจะตายไปแล้ว แต่นักแสดงยังอยู่ Fast เอากลับมาได้เสมอครับ จีเซลของเกลกาดอตก็เช่นเดียวกัน เธออาจจะโผล่มาเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้ อย่าลืมนะครับว่านี่คือตัวละครที่มีความสัมพันธ์กับฮาน ถ้าฮานกลับมาได้ทำไมเธอจะกลับมาไม่ได้ครับ ต่อมาครับจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นไหมใน Fast and Furious X Part ที่ หนึ่ง เป็นสูตรคลาสสิกสำหรับหนังที่มีหลาย part ครับ ภาคแรกของมันเนี่ยต้องจบด้วยการสูญเสียหรือว่าพ่ายแพ้ของตัวละครหลักบ้าง เพื่อให้ part หลังของมันมีแรงขับเคลื่อนไปต่อครับคำถามก็คือถ้ามีการสูญเสียขึ้นมาจริงๆเนี่ยใครจะเป็นผู้เคราะห์ร้ายครับ ผมเนี่ยก็มีคำตอบอยู่ในใจเหมือนกัน ตอนที่เห็นท้ายๆในช่วง trailer ที่สองครับ ผมเนี่ยใจไม่ดีเลย ที่เจ้าไบรอันน้อยลูกของดอมที่เหมือนกำลังอยู่ในอันตราย เป็นไปได้ครับว่าเด็กน้อยเนี่ยอาจจะถูกลักพาตัวไป เป็นสาเหตุที่ดอมต้องเผชิญหน้ากับดันเต้ แม่มันจะมีอะไรเป็นการแก้แค้นได้ดีกว่าการที่พาลูกที่เป็นดั่งดวงใจไปได้เลยครับ อาจจะดูใจร้ายแต่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ครับ และน่าจะทำให้เรื่องเนี่ยมันเดือดขึ้นไปอีกเป็นกองเลย ก็อย่างที่บอกครับ Fast เนี่ยเป็นหนังที่มีเสน่ห์ของมันเสมอ เป็นหนังโจรกรรมในภาคแรกก็จริง แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยก็ยังเน้นเรื่องราวการแข่งรถแบบ underground มีการแต่งแบบ cool ๆแต่ง street ลากมาจนถึงหนังรถยนต์เต็มตัวในธีมญี่ปุ่นครับในภาคที่สาม จนหลังๆเนี่ยเน้นบู๊กลายเป็นหนังโจรกรรมเวอร์ๆที่แทบจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว ทุกภาคมีความสนุกอยู่เสมอครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Fast เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่แค่รถ หรือว่าฉากแอคชั่นพิสดารแต่มันคือตัวละครครับ ตัวละครที่ขับเคลื่อนให้เรื่องราวมันน่าสนใจและก็หลากหลาย บางตัวนั้นเท่ บางตัวโหด ทั้งฮาทั้งโหดก็มี มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยหลงรักได้ครับ เสน่ห์ที่ว่าเนี่ยดูจะกลับมาอีกครั้งในภาคที่สิบนี้ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ trailer เนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆ และผมก็หวังว่ามันจะดีได้กว่า trailer นะครับ ต้องบอกว่าไม่เคยตื่นเต้นก่อนจะดู Fast ขนาดนี้มาก่อน ใกล้แล้วเลยครับอวยมาขนาดนี้ก็อย่าทำให้ผิดหวังก็แล้วกัน แล้วเจอกันกับ Fast and Furious X สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ